เอาละครับพี่น้องครับ มองไปที่จุดปล่อยตอนนี้เรือทั้งคู่เริ่มเข้าทุนเข้าที่แล้วละครับ มาดูครับเที่ยวนี้ครับ ใครจะเป็นที่หนึ่งในสายกับที่สองในสายครับ ชอบใครเลือกเองครับคู่นี้ ก็ถือว่าเข้ารอบกันทั้งคู่แล้วครับ แค่ใครจะเป็นชายหมายเลขหนึ่งเท่านั้นเองเออ นิ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับ รอสัญญาณครับจากคณะกรรมการ เรือทั้งคู่ก็จะทะยานออกมาเท่านั้นเองโอ้ เอาละครับช่วงนาทีระทึกใจครับเที่ยวนี้ ใครจะเป็นหนึ่งใครจะเป็นสอง
โอ มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูครับเที่ยวนี้ชิงกันที่หนึ่งในสายครับเอาดีๆครับท่านผู้ชมดูดีๆเทพสิงห์มงคลกับเพชรณรงค์ครับท่านผู้ชมใครจะอยู่ใครจะไปใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาซาเสร็จเด่นกระจายกลายเป็นหมอกแล้วไม่กระชอกออกทางขวาท่านผู้ชมคุยกันไม่ลงตัวในเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบสะเดอสะเดอหัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายใครจะอยู่ใครจะไปดูดีๆครับท่านผู้ช
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมมาดูเที่ยวนี้ว่าไงสิงห์มงคลสิงห์มงคลกับเพชรณรงค์ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะจ้าบอกเลยว่าใครจะเป็นหนึ่งในสายใครจะเป็นที่หนึ่งในสายใครเอาใครยอมใครเทพสิงห์ณรงค์ครับเทพสิงห์มงคลกับเพชรณรงค์อ่าแล้วว่าแล้วผู้ใส่ผู้ตรุบกบแม่น้ำยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ตาคนแต่ไม่ยอมตาคนแต่เปลี่ยนตาคนตากี้ตาคนตาไผ่ตาคนตาคิดตาคนต่างสับแล้วขอประกาศในกุ้งหอยปูปลาในสนามอย่างนี้ขยับซ้ายขยับขวาออกมาพายุมาแล้วระหว่างเทพสิงห์มงคลกับเพชรณรงค์มาแล้วจ้า
ม เอาเลยจับตาดูนี่ท่านผู้ชมคู่ขี้สูสีเบียดกันขึ้นมาแล้วเที่ยวนี้เดี๋ยวยังไงสิงห์มงคลกับเพชรณรงค์เบียดจี้บี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาว่ายังไงเพชรณรงค์จี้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 สุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือในสายดีเที่ยวที่สอง ของประเภทแปดใบพายระหว่างเรือสิงห์เทพสิงห์มงคล อยู่ในร่องน้ำแดงพบกับเรือเพชรณรงค์ร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเทพสิงห์มงคลเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้